สวัสดีตอนเช้าครับ อ่า หัวกระเซิงไปหน่อยนะครับ ตื่นมาก็รีบมาเลยนะครับ มาเก็บหญ้านะครับ นี่ มาเก็บหญ้านะครับ พวกหญ้าขนนะฮะ พวกหญ้าขนนะ จะเก็บเอาไปให้ เอ่อ เต่าซูคาต้านะครับ เต่าซูคาต้า เราให้กินสลับกับ เอ่อ อาหารเม็ดนะครับ เนาะ ไม่ ไม่ ไม่อยากพูดชื่อยี่ห้อ เราไม่ได้สปอนเซอร์อะไรเขา นะครับ แล้วก็เอาไปให้พวกแกตบี้ พวกกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยครับผม เนาะ พวกนี้เราจะต้องให้กินสลับกันนะครับ สารอาหารเขาจะได้ครบนะฮะ เนาะ งดดราม่านะครับ ใครให้อาหารเม็ดล้วนงดดราม่านะครับผม ผมให้กินสลับกันนะครับ เพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วนนะครับผม โอเค นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ การเก็บหญ้าและการเลือกหญ้านะครับ อันนี้นะฮะ แถวนี้จะเรียกว่าหญ้าเลี้ยงวัวนะครับ ใบเขาจะใหญ่นะฮะ แต่ว่าชื่อ ชื่อจริงๆเขาเนี่ย ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ถือว่า บอกเพื่อนๆ แล้วก็ บอกครอบครัวเราด้วยว่านะครับ ว่ามันคืออะไร แต่ก็เคย เคย เคยเก็บไปให้เขาอยู่ครับ กินได้ครับ ปลอดภัยครับ หญ้าทุกชนิด ที่เราไปเก็บตามที่ต่างๆมานะ ยังไงเราก็ต้องล้างนะครับ ต่อให้ดูแล้วมันจะเฮลตี้ มันจะ มันจะปลอดสารแค่ไหน แต่ก็ควรล้าง เพราะบางทีมันมีฝุ่น มี มีแมลงนะครับ ส่วนการเก็บหญ้าชนิดนี้ระวังนิดนึงนะครับ ตรง ตรง ตรงใบตรงนี้นะครับ มันจะคล้ายๆหญ้าคานะครับ มันสามารถบาดมือเราได้นะครับ ต้นเขาจะสูงนิดนึงนะครับ อ่า แต่ส่วนที่ ที่เรานิยมให้เขากินก็คือส่วน ส่วนข้างบนนะครับ ส่วนยอดแล้วก็ส่วนใบนะครับ เราก็ใช้กรรไกรตัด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 เป็นข้อๆนะครับ เป็นข้อๆแล้วก็ให้เขากินได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกตบี้หรือกระต่ายก็ชอบนะครับ แต่เขานิยม เอ่อ เกี่ยวไปเลี้ยงสัตว์ใหญ่กันครับ พวกวัวพวกม้าเนี่ย นะครับ บรรยากาศตอนเช้าดีครับ ก็ เดินเดิน เก็บหญ้าเดินเล่น ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งครับ ถ้าอากาศบริสุทธิ์แล้วก็สูดเข้าปอดเต็มที่เลยเนาะ เดินเดินไปเจอต้นกฐินครับ อืม อ่ะ นาเก็บไป กินกับน้ำพริก กินกับ เอ่อ เครื่องจิ้มนะครับ นี่ นอกจากอาหารสัตว์แล้วบางทีเราก็จะได้อาหารคนกลับไปเหมือนกันครับ หาช่องงามๆเก็บกลับบ้านครับ เมียผมที่ท้องอยู่นี่ชอบกินผักมากเลยครับผม อันนี้เป็นผักกระถินนะครับ โอ้ มีเยอะเลยมีเยอะเลยนะครับแสงอาจจะ อาจจะย้อนนิดนึงนะ เดี๋ยวว่าจะเก็บไปให้อีโกน่าครับ อีโกน่า อีโกน่ากินได้ครับกินกระถินได้กินฝักกระถินได้อยู่ เราก็หั่นเป็นชิ้นๆให้เขานะคะเพราะว่า เขายังตัวเล็กอยู่นะ ไม่รู้ว่า โตมาแล้วจะยังไงครับนิสัยของอีโกน่าผมชื่อปังปิ้งนะฮะนิสัยค่อนข้างที่จะดุนะครับแฟนบอกว่า อาจจะต้องเอาไปให้กับทาง ทางสวนสัตว์หรือว่าทางอื่นเพราะว่า แฟนผมก็กลัวครับกลัวกลัวจะมีการการงับกันเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าผมก็รักของผมเนาะ อืม พยายามจะหาทางออกเรื่องนี้อยู่ครับ แต่ตอนนี้เขาอยู่กับเราเราก็จะเลี้ยงเขาให้มีความสุขให้เต็มที่นะครับผม ครับ นี่นะฮะฝักกระถินนะครับ จริงๆคนก็ทานได้นะเอ่อสัตว์ก็ทานได้ครับสัตว์ก็ทานได้ เอามาครับเรามาเจอดงหญ้าขนนะครับ หญ้าขนนี่เป็นหญ้าที่เหมาะกับการใช้เลี้ยงสัตว์นะครับมากๆเลยนะ สำหรับหญ้าที่เราไม่ต้องซื้อต้องหาอะไรไม่เหมือนทิโมธีหรืออัลฟาฟานะครับเอาทิโมธีหรืออัลฟาฟานี่ถ้าเรา เราสามารถปลูกเองได้ก็จะลดต้นทุนนะครับแล้วก็ดีต่อสัตว์นะครับ อัลฟาฟานี่กินบำรุงดีนะครับผมเพราะว่าโปรตีนสูงนะครับ แต่อันนี้คือหญ้าขนนะครับหญ้าขนเนี่ยเท่าที่ผมเคยอ่านมานะครับมันมีงานวิจัยอยู่นะ เรื่องสารอาหารนี่ก็จะพอๆกับทิโมธีนะครับเพียงแต่ว่าหญ้าขนเนี่ยเราหาเก็บได้ทั่วไปนะครับอันนี้คือตามคลองนะครับผม ตามคลองตามธรรมชาตินะครับเราไม่ต้องซื้อต้องหานะครับผม แต่ถ้าใครไม่มีเวลาก็สามารถซื้อหญ้าขนตามร้าน นะครับร้านขายสัตว์เลี้ยงนะครับร้านขายกระต่ายร้านขายอะไรก็น่าจะมีขายนะครับผม เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่มันขึ้นทั่วไปนะครับเราสามารถหาเก็บฟรีๆได้นะครับเอาไปให้สัตว์เลี้ยงเรากินนะครับ ตรงนั้นมีเป็ดด้วยครับ นะ มาตามคลองนะครับใครเลี้ยงไว้ก็ไม่รู้นะครับผม นะฮะวิธีเก็บนะครับถ้าเกิดว่า ถ้าน้ำมันดีๆนะครับหญ้าขนได้รับน้ำดีๆยอดก็จะปล้องนะครับ ยอดมันก็จะปล้องอันนี้ อันนี้คือยอดนะฮะ มันก็จะอ้วนนะครับลำต้นหักง่ายนะครับหักด้วยมือเปล่าก็ได้ นะฮะ นะครับเก็บตรงข้อมันเนี่ยฮะ ดึงเปาะหักละ นะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงโคนเหนียวๆอาจจะต้องใช้เคียวหรือว่ากรรไกรตัดนะครับ แต่ว่า ผมว่าเก็บอ่อนๆให้ให้เด็กๆที่บ้านกินดีกว่านะครับ เอาเก็บเท่าที่มือเราสามารถจะหักได้ ดึงดึงเอามือเราหักได้ ถ้าเกิดว่าเนี่ยฮะ อันนี้มันเหนียวนะ อ่า มันหักไม่ได้ละ เราก็เลื่อนมาอีกข้อหนึ่ง อ่า ถ้าหักได้แสดงว่า แสดงว่ามันอ่อนครับ เนาะ มันอ่อน เด็กๆน่าจะกินอร่อยกว่า นะครับ เด็กๆน่าจะกินอร่อยกว่า นะครับ นี่ นี่ได้แล้วเห็นไหม ใครเลี้ยงแกตบี้หนูตะเภาหรือกระต่ายนะครับ เราก็ ควรให้สลับนะครับ สลับกับ หญ้าแห้งนะครับหญ้าแห้งไม่ว่าจะเป็นอัลฟาฟาหรือทิโมธีนะครับ นะแต่ว่าถ้าเกิดให้กินพวกหญ้าสดล้วนหรือของสดล้วนระวังน้องเขาจะท้องอืดนะครับ นะ ถึงขั้นท้องอืดได้เลยอาจอาจถึงตายนะครับเราก็ต้องให้อาหารสลับกันนะครับแล้วก็อาหารเม็ดนะฮะนิดนึงหน่อยนึงนะครับอย่าไปให้บ่อยนะอาหารเม็ดอย่าไปให้เป็นอาหารหลักเลยนะครับผม เนาะ ขนาดมนุษย์เราเนี่ยกิน กินข้าวเนี่ยเราก็ยังต้องเปลี่ยนกลับหลายอย่างเลยครับเพื่อให้สารอาหารครบห้าหมู่นะครับดังนั้น สัตว์เองก็เหมือนกันนะครับผม ชมนกชนไม้ครับชมบรรยากาศยามเช้า อันนี้ก็มาใกล้ๆแถวบ้านแหละครับขี่จักรยานมาเองขี่จักรยานมาถึงนะครับ นะ ผมก็เปิดช่องสุขภาพอยู่นะครับเพิ่งเปิดนะครับเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้นะครับแล้วก็ เอ่อ เกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้เกี่ยวกับการฟิตหุ่นนะครับลดน้ำหนักนะครับแล้วก็เกี่ยวกับอาชญากรนะครับจะรวมกันอยู่ช่องนั้นนะครับเพราะว่ามันไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับ เนาะส่วนช่องนี้ก็กลายเป็นช่อง Family ไปครับ เกี่ยวกับครอบครัวเรานะครับเกี่ยวกับสัตว์นะครับเพราะว่าครอบครัวผมชอบเลี้ยงสัตว์นะครับ เนาะ เราก็ยังอยู่กันยาวๆครับทำสลับกันสองช่องนะครับ อ่าถ้าใครสนใจอีกช่องนึงนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ได้นะครับแปะลิงก์ไว้นะแล้วก็ Facebook ใหม่ผมนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้นะครับใครอยากอ่าใครสนใจจะติดต่อเรานะครับหรือว่าเข้ามาทักเข้ามาพูดคุยมาให้กำลังใจนี่ก็สามารถทำได้นะครับผม นะครับตามลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอตัวเก็บหญ้าต่อนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมวันนี้ นะฮะหวังว่าทุกท่านจะได้สาระไม่มากก็น้อยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านครับ อ่า เด็กสองคนนี้นะครับ ยังรอบ้านอยู่นะครับผม ใครสนใจติดต่อมาได้นะ เดี๋ยวพอสองเดือนน้องอดนมก็จะพร้อมส่งแล้วนะครับ แต่จองก่อนได้เลยนะ